โอ้โห ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่ที่มา Sukhothai พี่น้องความมั่งคล่องน้อยๆครับนี่ น้ำแห้งแห้งเบิดแล้วครับ อืมอืมอืม
โอ
โอ้มีเลยพี่น้องมีอยู่มีอยู่มีอยู่
้
เจ็ดศอกสองเส้นครึ่งเก่าพี่น้อง หูมัด น้ำน้อยๆนะครับ ปลาสอยมันก็ยังไหลไปอย่างแลนน้ำเหนือ
ยุบยับยุบยับอยู่
อืม
มันอยู่ในนี้แน่เลย มันต้องเข้าไปอยู่ในนี้เยอะแยะ
งามงามใหม่นะพี่น้อง
อืม
ยังไง
โดดทะลุไป
ตอบเอายังได้อยู่ครับ ปลาขาวครับพี่น้อง เมื่อคืนฝนกระตกอยู่ครับเมื่อคืน ฝนตกหมู่บ้านกระตกเมื่อคืนกระตกครับ มันลงมาบ่ได้พี่น้องมันสั้น
มันสั้น นี่ไหม
มันสั้นแล้วมันมือนะครับเรื่องของเรื่อง
ฝนมันตกไว้
เดี๋ยวสิได้ไปนะพี่น้องมันนี้น้ำน้อยๆครับรอไปหน่อย ก็ฝากไปนะพี่น้องครับไปสนใจย่อพี่น้องย่อดำย่อขาวกระโปรงย่อย่อกล้องแกงอลูมิเนียมครับทักไลน์เข้ามาสอบถามได้พี่น้อง หรือเป็นพี่น้องทั้งสปปลาวครับอยากได้ย่ออย่างนั้นก็ทักเข้ามาได้ครับก็ขอบคุณหลายๆครับทั้งพี่น้องทั้งเวียงจันทน์ครับส่งไปให้เด้อครับ
โอ้
ส่งย่อไปให้แล้วครับนายฮอด ภายในอาทิตย์นี้แหละครับผมส่งไปแล้วครับเนี่ย อืมลงไปใช้พี่น้องดักเอาอีกแล้ว
<laughs> เอาลักมาปักเลย
ดักเอาก้อนดักก้อนซ้ำมันได้ ปึ๊บ
นี
อืม่
ตะเพียนจ้า
เพี้ยนพี่น้อง มีปากหนึ่งพันไลมาส้นกันครับผม
เหลืออีกสองชีวิตยังไม่เห็นโผล่
วันนี้มาครับปลาแอลปลาบีบอยู่วันนี้มาอยู่
ฮึม
นี่
<laughs>
โอ้ตัวงามอยู่ครับผม มันติดก็ยังจอบอยู่พี่น้องเลย เสียงอาจสิแปลกๆเลยเด้อครับผม
เจอฝนเมื่อวาน
คือฝนเมื่อวานครับเป็นเป็นหวัดเลยพี่น้องเลย เสียงอาจสิบ่คือซุมื้อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหามองนั่งก่อน อือ
อืมโดดไปแล้ว
อ้าวโดดออกอีกแล้ว
โดดแล้วพี่น้องโดดแล้ว
ฮึมฮึม
จอบเอาอีกแล้ว อันนี้มันแห้งรอบนี้ที่รอบสองแล้วพี่น้อง รอบแรกก็เล่นกันไปรอบนึงแล้ว
นี่แห่งรอบที่สอง
อืม ผ่านไว้บ่เกินอีกอาทิตย์หนึงก็สิหมดแล้วพี่น้องน้ำ แต่ได้ดีเลยพี่น้องเด็กรอบอยู่ครับ มีตัวงาม ห่อนแต่เช้าเลยครับมื้อนี้
<laughs>
ห่อนฝน
จะตกตอนไหนบุ
อืม ดีดออกหมด
<laughs> งัดแรงกระดีดออกมา ปลาขยงคือตัวไม่โตว่ะ อือหือ
อ๋อ สามตัวเลยพี่น้องไปแย่งมา
เออ เก็บ ไอ้ตัวโตน่ะ ขยงใบไผ่อะ กันนั้นรุดบ่ เอา
ตัวใหญ่พี่น้อง พอเดี๋ยวไปแกงพี่น้องให้มันติดได้หลาย อือโอ้ ไปเก่งหน่อย ปล่อยไปไหมเนาะ สิลอยว่าลอยบุนี่ มันนำแหงกันแล้ว อืม
อืมดังบักเลยหัวแตกมั้ง
อืมอืม เหลืออยู่สามตัว เอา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 ไปครับ ต้องฝากยังกับพ่อได้อยู่เลยนะ
อืม
อย่าไปแกล้งพี่น้อง ลุ้นเอาพี่น้องว่ามันสิได้ยักตัว
ปลา <laughs>
เป็นยกกัน หลายปากพี่น้องหนึ่งปากสองสามปากก็มาอีกกันอีก
มาอีกสามเอ้ยมาอีกสองเอ้ยสาม
อีกสาม
โอ้เร็วเร็ว <laughs>
มีบ่
ฮึม นั่นแหละปลาแดง มีปลาแดงด้วย <laughs> อะไรไงอะไร
มีปลาแดงนะพี่น้อง
เดินเข้ากระม่อง เอาฮึม โอ้ ติดง่าใหม่
ไม่
ตักปลาก่อนดีล่ะ
อู้
<laughs> ขาดรูเจ็กเบิกเลย ไม่ต้องไปไล่แล้วมันไม่ออกมาหรอก
อืม
มุดบ้าบ๊บบ้ามันคือเขา มันก็วนอยู่ตรงนั้นแหละมันไม่ออกมา
บ่โดดบ่หยังเลยล่ะ โอ้โหอยู่ งามงามใหม่พี่น้องเอ้ย
เอ้าโดดไปแล้ว นุ่น วางปุ๊บโดดปั๊บ
อือหือ
โอ้โห
เจอหมองแล้วพี่น้องเอ้ย โดดไปกับบักหลาย
แตกสวดเลย เอาติดเงียบ
โอ้ย
ติดเงียบปลาขยง
แบบอย่างเงี้ยพี่น้องเอ้ย เออยังมียังมีพี่น้อง เอ
<laughs>
อตัดสวยนะ
ตัวเบลอเลยอะ
เพิ่นอยู่ทั้งอีกทั้งหนึ่งครับอีกฟักหนึ่งเดี๋ยวขอมาทั้งพี่ได้มาทั้งนำหน่อยละ
<laughs> ทางนั้นน้ำมันเยอะหน่อย
ทั้งคุณน้ำมันหลายครับทั้งนี้น้ำหน่อยๆก็เลยลอกเขามาเบิ้งครับ มันต้องย่อหกศอกกำลังดีพี่น้อง อันนี้ย่อเจ็ดศอกขาย่อคิดไว้แบบช่วงนาน้ำนะครับ ส่วนน้ำน้ำหลากอะนะ ไม่คิดไว้สันๆเลยฮะ
โดดเข้ายอแล้ว โดดเข้ายอแล้ว
ตัวรู้ก็รู้ไป ตรงนี้ยังพอได้อยู่พี่น้อง นะ
นี่นะ วางปุ๊บโดดปั๊บ โอ้ วางปุ๊บโดดปั๊บ โอ
โอ้โห้ พี่น้องเอ้ย อืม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  จอบเอาพี่น้องจอบเอามองนี่นะพี่น้องจอบกัน
โดดจ้องแจ้งจ้องแจ้ง โอ้โดดอีกแล้ว <laughs> โดดเต็มยอแล้ว อ่าน่ะ โอ้
เสียบพี่น้อง เอาไปซะ
หัวเสียบไปครึ่งนึงเลย โอ้โห หมุนหมุนปลายให้มันงุ้มลงก็ได้ เหล็กมันบิดไปแล้ว
อะ
เหล็กมันบิดไปแล้ว ไม่ได้เอานั่นตัดแล้วทำด้ามใหม่ เอาเลยแต่เหล็กตัดนั่นมันมา เอา คือเบา โอ้โดดแล้ว
โอ้ยแดดแดดพี่น้องเอ้ย
ปลาขยงน่ะ
มันแดดฝนนะครับ
เอ้าเบา ขายอพัง
อืม อืม ปวดปากหน่อย
อืม
ตัวมันเล็กพี่น้อง ตัวมันร้ายฮะ
พ่อตักปลาตัวนี้นี่นะ เดี๋ยวบ้านะ ไงจุกยุกจุกยุก เอา ปลายังคือลวงอย่างบับ มันกำลังจมน้ำอยู่เดี๋ยวก่อน
<laughs>
<laughs> เอาโดดออกอีก อืมถอยหลังกลับมาอีก
อู้ม เอา สามสามตัว
เอาสอง
เหลือสอง
<laughs> จอมจอมเนี่ย ยอไม่จมอ่ะ วางทับไอ้ปองนะพอดี
ไปกลับไป
อืม ถอยกลับไปข้างหลัง โอ้โห
เอ๊ะ พอได้อยู่ได้พอเห็นตัวโดดอยู่
โอ้ลวงหมด <laughs> โอ้ อ้น
นี่ครับ
ปลาย่างวะน่ะ
เขาย่อเลยนะ ครับปลาหน่อยนะปลาคอบ่
นี่ เอา
ไป ไม่รู้ก็รู้ไปเลย
<laughs> จำจำจำ ไงเนี่ย
เหลืออยู่ตัวเดียว
นั่นน่ะ นั่นไง
อืม
นั่นแน่ <laughs> เอาโดดอีกแล้วโดดค่ะแล้วตัวโตด้วยเร็ว
อือหือดูนี่พี่น้องเอ้ย
ๆมัน บวบบวบบวบอยู่
อุ้ยอุ้ย
นั่นนั่น นั่น โดดแล้วโอ้โห
โอ้โห พี่น้อง ไม่อยู่ตัวเนี่ย จอบมันอยู่ อักอยู่หมองนี่ตัว
นั่นน่ะ นั่นน่ะโดดอีกแล้ว
หายใจหายคอเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยโดดก็ได้เทปงเทปลาก็นะ
นั่น นั่น หมด
อืมไปซะ มามามาลงมา อ่า
นั่น
มันไม่รู้ขี่ตมนะ เดี๋ยวจอบเอาเนาะตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่
นั่น เอาหมดออกมาแล้ว เหลือสามตัว
เดี๋ยวสามตัวยังดีครับ กับปลากระจกไงตัวหนึ่ง
โอ้ยแดดไหม
อืม
ร้อนแต่เช้าเลย
ตกไม่แห้งหมดเลย
คิดว่าจะตกแรงไม่แรงเลย นั่น
เออ
นั่น
มันก็เป็นตะสะออนนี่แหละพี่น้องเนาะอย่างสิ
<laughs>
ปลาปลูกเห็นปลาโดดปลาอย่างนี้ทีละตัวสองตัวยังดีครับ
นั่น
เออโดด
เอาโดดแล้ว
ไปซ้ำโดดออกทางก็ไปมี ดูละ
มีโดดกลับมาก็มี <laughs> มีโดดย้อนกลับมาอีก
เอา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 
เอาโดดใหญ่แล้ว
เอาเอา
โดดออกจนหมด
อืม
ปลาในถุงโดดออกได้ นั่นไง เอาโอ้
โอ้โห ขาตอนนี้ขาตักกันขาตักกัน
เฮียเบิด <laughs> มัวแต่ยืนมองก็ได้
เฮียหมด
นั่น นั่น
อืม
นั่นนั่นเอา
อืม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาโดดอีกแล้ว
ไอ้โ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 อ้
หมด
แล้วบ่ให้เทปงเทปลาก่อนนี่มันยังโดดเดี๋ยวนี้
เอาเอา
นี่ เทปลาก่อน
เออโดดแล้ว
อืม โดดไปข้างหน้าข้างหลัง พูดละ ใส่สองเส้นเครื่องมันก็ตัวงามพี่น้องตัวปลา
เอา วางปุ๊บกระโดดปั๊บ เอา
อืมอืม ปลาขาวหน่อยอืมเอาพี่น้องโดดแล้ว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 
โอ้ เยี่ยงอ่ะ ติดยอขึ้นมาแล้วดวงดังปุ้ม
หอยบูนี่ อืมอืมอืม
อืมอืมเอา
อืมโดดไปซะเอา ลงปลาโดดไปก่อนพี่น้องตัวนี้
อืมเอา
อืม อุ้ยโดดอยู่ข้างนอกพอดีเนี่ย
<laughs> อยู่ข้างหน้ายอคุณ <laughs> ไม่ได้อยู่อยู่ในยอเลย
อือหือ กลุ่มนี้พี่น้อง พยายามเสียมันเข็นนะครับมัน หญ้าบัง
อืม
เออเออเอาเอาโดดไปโดดโดด
โอ้ เอา
นี่บ่โดดอีกบ่
โดด
โดดไหม
โอ้โดดแล้ว โอ้โหโห มีแต่ตัวที่สวย ตรงนี้บังเลยอะ
โอ้
ทำไงดี
ยไม่อยากอยากให้เห็นนะพี่น้องเลยนะ
มันไม่เห็นนะ
เนี่ยมาเห็นครับผม แลเป็นริวเป็นริวไปข้างหน้าเลย
<laughs> โยนยาไม่สูงพอ
นี่ปลาพงนี่ครับ
ทางนู้นมีหมองลงได้ไหม เดี๋ยวเขาหาก่อน โอ้โหโห
นี่เห็นกับพ่อได้อยู่พี่น้องมันมีหมองยังสิละลงได้ยังสิก็ ยังสิไปก่อน
อุ่น
อืม เฮียไปอีก
ฮึม
เอ็ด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  ตัวนี้ก็มาลือไม่เพิ่นก็พี่น้องเอ้ย
<laughs>
ไม่กระเทียงยกย่อครับ
กระเทียงยองๆแล้ว
เพิ่นมายกที่สิได้เอี่ยมครับ
ที่งัดที่งัดเรามาเก็บเลยเนาะ
เดี๋ยวหน้าฝนก็มายกสิพี่น้องเพิ่นมายกกันยกยกยกใหญ่ครับ เถียงนี่ ผมมีทีเป็นตัวเป็นตนหรอพี่น้อง แต่มันตื่นพี่น้องมอง
มันตื่น
<laughs>
เอองารุดงารุดไอ้ตรงโดมันไม่เข้าไอ้ฝั่งเออไหนฝั่งนั่นแหละ ตำๆดิ
ให้ลงมันก็ไม่ลง ผลงานวันนี้พี่น้อง
อืม นี่
อืม